วิธีการใช้ตีนผีจับจีบกับระบบ mechanic ตรงนี้สีดำๆตรงนี้ให้ตรงกับหลักเข็มให้ค้างไว้ตรงหลักเข็ม เสร็จแล้วให้ตรงนี้ ตรงกับ clip on แล้ววางลงค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาเย็บ วิธีการเย็บค่ะ ตรงนี้จะมีขนาดจับจีบ1เซน6เซนแล้วก็12เซน เช่นเราจะทำ6เซนแล้วก็เลือกตรงนี้ให้อยู่ในร่องกลางค่ะ แล้วก็ปรับฝีเข็มเส้นตรงปรับความถี่ห่างปกติ เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นจีบ6เซน